ความจริงที่เป็นความจริงสัจธรรมเพียงหนึ่งเดียวก็คือ โลกนี้เป็นโลกที่มั่งคั่งเหลือเฟืออุดมสมบูรณ์ มีทุกสิ่งที่ทุกคนต้องการพร้อมอยู่แล้ว และเพียงพอสำหรับทุกคน ดังนั้นเราแต่ละคนมนุษย์แต่ละคนจึงไม่จำเป็นต้องแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่น เพื่อให้ได้อะไรต่อมีอะไรมา เพราะจริงๆแล้วทรัพยากรทุกอย่างที่เราต้องการนั้นมีอยู่แล้ว มีอยู่ในตัวเราอยู่แล้วในโลกนี้ เพียงแต่เราจะตื่นขึ้นมาและรู้ตัวหรือไม่ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วมนุษย์เราโดยทั่วไปมักจะแข่งแย่งแข่งขันเพื่อให้ได้สิ่งต่างๆมา ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง ตำแหน่งหน้าที่การงาน ความรักหรืออื่นๆ เพราะเราคิดว่าโลกนี้นั้นขาดแคลน โลกนี้นั้นไม่มีอะไรที่เราไม่ต้องได้มาหรือว่าได้มาโดยง่ายดาย แต่แท้ที่จริงแล้วเราทุกคนมีสิทธิอันชอบธรรมที่จะได้รับสิ่งต่างๆตามที่เราปรารถนาต้องการ เพราะว่าโลกนี้แท้ที่จริงแล้วเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่งเหลือเฟืออุดมสมบูรณ์ และมีทุกสิ่งเพียงพอสำหรับเราทุกๆคน